จับสบายดีสบายดีผมแม่พี่น้องเนาะสบายดีมมเพื่อนเบิร์ตสขุขสุคน,นเมื่อนี่พี่น้องเนาะแต่มาพบมาพ่อครับบ่าวจันอีคือเกาพี่น้องเลยอ่ากับบรรยากาศแบบเศร้าๆมืนนอ่อนี่เนาะอ่าตอนเศร้าๆพี่น้องเลยตื่นอ่านอนมากกันหนึ่งเขา่าหนึ่งน้ำเนาะข้างอดเข่าไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยอ่าเมื่อนี่เนาะว่าวจันสิพะพี่พน้องมาอ่าแกงเห็ดพี่น้องเลยพอดีว่าวจันไปหามาเมื่อวานนี่เนาะ <c oughs> กับแม่นพี่น้องเอ้ยไปอ่าตลาดเนาะไปตลาดดงมามือวานนี่พี่น,น้องเอ้ยมาก็ได้เฮ็ดโอ้เนาะอ่าถือว่าเป็นเ็ดอ่าเ็ดง,งูพี่น้องเอ้ยเนาะนี่อามตะดใหญ่ๆเด้ <laughs> เ็ดง,งูเนาะอืมเป็นไข่อยู่ก็มีพี่น้องเอ้ยอ่ไปเมื่อวานนี่เฮ็ดพวกเนาะไปพอมาปาโตหลายขนาดพี่น,น้องเอ้ยอ่บ่มีเงินซื้อเ,เนาะ <laughs> อ่าย,ยังออกอยู่พี่น้องเลยยังพ้อได้กินอยู่บา้านเมืองเฮาเนา้อก็ได้ซื้อมาแกงให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเลยอ่าตอนเช้าๆเนาะยังบ่ทันออกไปทางใดพี่น้องเลยกินข้าวกินน้ำก่อนเพื่อเลยเนาะว่าสิพาน้องเซอร์เพิ่นไปหาหมอนี่เมื้อนี้พี่น้องเลยอ่าเพราะว่าไอ่เปิดขึ้นเนาะไอได้กินน้ำมูกไหลพี่น้องเลยอ่าอากาศเปลี่ยนแปลงว่าสินเนาะไปสิพี่น้องเลยเดี๋ยวว่าจันทร์สิพาพี่เพ่อน้องมาล่างก่อนเนาะขั้นตัวเลขอ่าเฮ็ดกะเซน้่ามอยู่พี่น้องเลยเอเล่อยู่เนาะ เออเปย์ไปเลยนเนาะเฮ็ดแกพี่น้องเลยไปเนาะเอาเบิึงมาส้มกันพี่น้องเฮ้อาบน้ำเรียบร้อยว่ายันขีมนะ้มูกเนาะเพราะว่าเป็นเส้น,นไอพึ่งขึ้น,นคืนนี่เนาะ<ป>เดี๋ยวเอาไปใช้เสียผ้าปะ <c oughs> เดี๋ยวพอเสื้ผ้าไป <c oughs> ยันสีดยาเด้อมือนีเด้อไบ่ไอสีดยาบ่ไปหาหมอเด้อไปอาบน้ำก่อนแม่ไงไปตื่นเช้าไหมาม่เห็นอยังเนาะอโอเคโอเคผ่านไอ้นะไอมาไปหาหมอ ใชไปหาหมอได้ไปนี่เนาะบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวพ่อแกงเฮ็ดกันเด้อเพีึงเด้อกินข้าวก่อนยังไปหาหมอเนาะโอเคเนาะไอ้พี่น้องเนาะกเดี๋ยววันจันสิพาพี่พี่น้องมาล้างก่อนพี่น้องเลยอ่าสอนเสื้ออากาศกับคึ้มๆพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะสีคึมคึมผ้าคึ้มพนพี่น้องเลยอ่าคือสิตกคือเก่าเท่าแหละแต่เบิ่งนี่เนาะอ่าสภาพอันโดยรอบกับสีหุ่คือเหือนี่เด้อพี่น้องเลยอ่าก็ขอโทษขออภัยเนาะ เฮือนยังบอทั้งข้อที่เข้อทางไปไดนพี่น้องเลยอ่ะโ okay, อเคเนาะเราจะมาล่างก่อนพี่น้องเลยตุ๊กเดีกตัวงูกระโลกว้าชิ่ใหญ่พี่นออ้องเลออยเมนองเสือพิ่นเอาลูกเข้าไปอาบนำ้ำเข้าไปนงเสือถ่ายในเฮือนผูกพี่น้องเลย เฮ็ดปวกนี่นี่พี่น้องเฮ็ดปวกเปื่อยเนาะมันแกเ็ดปวกแบบบรแน่พี่น้องเลยนคะครับพอได้อยู่เนาะเนาะแต่สีเงีย้ยเนนๆแ่แต่ึงฮ <c oughs> ึฮึฮนะึฮึฮ่ฮึฮึฮกฮึอึฮึเลฮึฮึวึหึฮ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 ึกลเา บ่จันทซื้อมานี่อ่าเป็นคูเพิ่นขายเป็นคูเนาะหัวนี่น 30, พนนี่น้อง30,000คนึงถ้าดอกหลอกบันบานนี่30พนนี่น้องถ้าอันว่าเป็นจุมจ้มๆแน่ๆเอ่อ40 50นะเนาะ ล่างง่ายแต่เฮ็ดงูนี่แหละพี่น้องเอ้ยล่างง่ายอยู่งูเนาะอกโอเคเนาะโอ้ลางก็ยากแน่พี่น้องเอ้ยน่าสิดินกันหลายเออพอมีวิธีบ่เด้เนาะม <laughs> ีวิธีดีกว่านี้บ่ อ่าปลวกล่างเฮ็ดนี่บางคนกับพอกหู้พิธีล่างง่ายนะพี่น้องเนี่ยอ่าดินที่มันติดอยู่คน,นติดอยู่นี่เนาะออกง่ายเหมือนนอ่าถ้าไผ่หู้ก็ทักมาบอกให้ได้เนาะอือเตยบ้านอะไพี่น้อง,งเฮ็ดปวกด้านขีล่างประมาณสี่ห้าน้ำพอดีเนาะเนาะอันน้จะโมเยะพี่น้องเนี่ย อุ๊บอุ๊บเอาไปมุนอยูใ่ในหมอกเลยเนาะ <G ül üş> okay. อ่ะซื้อมาแต่ตลาดดงได้พี่น้องเนาะตลาดดงเมืองไทรพุทโธ่ไปปอย ซัดห้แม่ใจดีเพิ่นเนาะวันเกิดเพิ่นเมื่อวานนี่ไปพ่อเฮ็ดพี่นอ้องมีค่ากับหุ่มยุบเนาะ <c oughs> มีค่ากาับมีแต่ห้ซื้อซอยบริบริบาศหิ้งซห้ซื้อปุอบมาหัวจันทร์ไปคืนเดียวเมื่อวานนี่จะย่นยานพี่นอ้องเลยบุกเห็นไม่ค่า แบบเล่งรัดเนี่ยพี่น้องเลยประเทศไายพี่น้องเบิ่งคักเนาะกะเรียบร้อยพี่น้องเลยแกล่างไปน้ำแล้วกระมุนไปน้ำเนาะได้ซัมนี่พี่น้องเลยเห็ดลวงลายเนาะมันติดจีนจีดมือพี่น้องเลยได้เอาะซัมมี่ก่อนหนึ่งเนาะสมที่ได้และพี่น้องเลยหลายเติบอยู่เนาะสองสามคนมีลูกเพิ่น cái im như được cho nhau người à, mổ ma vào thì nó màu cả phải làm một con lái bên đây như này hết em nó tìm mộ พี่น้องบานนี้เข้าไปข้างหม้อน้ำกันเนอะพูดเลเตาไฟฟ้าพูดเลย,อฟฟเลยอโอเคเนอะมอตอรล่างเฮ็ดพี่น้องเลยลืมหดหดเขา่าอะโต้ไอ้ทวนๆอ่าน,น,นี่จุอยู่ข้างนอกพี่น้องเลยเน,น,น,นาะอ่าเตาไฟอายนเปนนันสุกเนาะ เออกะเอาไว้เอ่อแกงเฮ็ดพี่น้องได้เต่าเต่าแก๊สเนาะเต่าอันไฟฟ้าอันนี้อ่จุทานธรรมดาเนาะอ่าแบ่งกันตัวนั้นใช้ไฟฟ้าตัวนี้อ่อจุทานคือเก่าเนาะเอ้าขออนนอ่าช่วยเข้าซะก่อนบดนี้เนาะพี่น้องเนาะไปอ่า ok nó sụp tiếp loại khó hóng thật nhau này à cái sẽ tiếp điện như ok nó Bắt, sản bật nó này phải kèm hết to nó à ok nó no. okay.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  no. ข้างหม้อเรียบร้อยพี่น้องเปิดสวิฟไฟเรียบร้อยรอ,อให้เตาเพป็นเดือดบัดนี้นเนาะปิดหมากผ่าหม้อไว้สักก่อนเหตุสันเด้ลูกคนหนึ่งผูลูกกเม่ลูกกลกัวอยู่ <c oughs> ป้าสะพี่น้องเนาะก็ออกไปขั้นตอนที่สองบาดนี้ตำหมากพริกหมากฝ้ายหน่เนาะเอากระเลยไปน,นัวใส่เนาะพี่น้องเนาะ อโอเคเนาะตำพอดีดานพอดีงามอ่าแต่แกเดี๋ยวว่วจนที่ตักออกใส่ถ้วยเลยพี่น้องเลยอือวัวเอาเข้าไปใส่หม้อทีเดียวเลยเนาะอ่าโอเคแล้วบัใส่เพชรเป็นไรพี่น้องเลย เออเนาะนีเต่งนัวเ่หลายเซบหลายเซหน่เซฟหน่เอาเซบวงเดียวพอเอา้ยเดกะประเด็กประเด็กประเด็กเด็กกับวงหนึ่งพอจอโอเค เอาไปเด็กไปงอใส่สักคนพริกผักคายเนาะพี่น้องเนาะโอเคโอ้ห่อนใบพี่น้องแป๊บเดียวชุดชุดโอเคเขาบอต้องคนมันเนาะมันสิมันสิเปื่อย์อิดไปพี่น้อง ก็รอเพิ่นสุกแล้วก็ปรุงรสเนาะแล้วก็เอาปตู้ใส่ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเครอสักครู่อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ยอดพางๆนีเนาะอ่าือว่าสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอน้ให้กวน้อแกง น้ำหลายพุ่เอาสดน้าเอาพี่น้องเลยเอ่ะขั้นตอนต่อไปเนาะเอาพักอีตูติวพี่น้องเลยเอ่ะลงไปโอ้ยหอกักุม่มกุ่มเนาะรอให้อันพักเปื่อยแล้วก็ออกมารับประทานได้เลยแบบนี้เนะเาะอ้าวโอเคชุกเลยเลยเนาะ

Yeah, boy bỏ hết bố baba chơi baba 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 baba

โอ้ยมันน oh, ี้เมื mm ่อไรกินหมักแตงกินหมักแตงนะหมักแตงไอจเปเจลอ้าวเอาบ่ข่าเนี่ยเพิ่นกินแล้วเขาอย่างน้ก่อนขเกลือเพิ่นลมขาลมตายผัลมตายตัวนั่นน่งเอาเดือตัวนึงลงเทัดลมเทกินบ้าข่ไ่กินหายเลวกิดปากะายมกินลรนนี้ในช่อ้วนชงตีน่าผม เป่าผมเพื huh. uh ่นมานี่้าวเล่นกับพกไเนาะทนา้เก็บมีอูงเชื่ออิมมาซิมมซิมง้ไหมชาวเลยคืชายคือชาเยคือ้ไหมดูมึงสมมเติมว่ะครัเติมเตเนีพี่น้องเนาะกินแกงเห็ดน้ำกันพี่น้องเลยแกงเห็ดกิม่เต็น้า

แม่ขอเก้าเลยันนี่แแยงจะเตงกับแจวเนาะเบบแตงเฮ็ดโดดๆคือ้งมันมีอย่งเนาะ่แับงแแับแต่งัแจงแจ่แับแจงเ็ดเฮ็ดปวกกับเฮ็ดงูแต่ผสมกันเลยเนาะเปื่ออเลอยู่มันเฮ็ดปวเป็นแบบับานแน่นิดนึงเนาะใช่ปะะ แซ่บแซ่บเนี่ยบิ่งแต่มือตีเนี่ยบังเมือก็เดินอยู่อยี๋เอาอีเด้อันนี้บัดก้อนอันนี้บัดก้อนเนี่ยบังกินนึงก้อนกินนึงก้อนเออกินนึงก้อนกินนึงก้อนจะกินนี่น่าไปเสียด้วยเด้อกินเนื้อบอกว่าเขาเลยมาเอาอีไปบ้างเออเนี่ยยุ่งก้อหนาบ่อยเลยอ้าวมันเสียดพอ่เลยไปเสียดเสียพอไป้เด้อมันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเหยดเห็ดเหยียดเผื่อเหยียดเผา่ Hẹp đuổi đi nữa. à đuổi đi nữa. Hẹp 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 đuổi đi nữa. đi nữa. Hẹp đuổi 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 đi

để nó là ngon đấy ngon thả con đất mình lắp rồi đất Rồi rồi nhìn mấy như mài đi mày đi mày Nhìn mày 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 mài mày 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 không mày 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 gì <laughs> <laughs>

นามางเทนแม่หือเจาเทปแม่ปะเฮ้แเทนพ่อวะจ๊ะนี่เธอได้ยเอกบมือพ่อหัว่ามันกำคำนียมันดอกจูมันบดงมึงอาจะดอกเข่าเนาะแค่หลอกจูมแห้งเียบุก่าสิเอาหลอกมันเอาเข่าเลยมันยัืนแ่เนาะเอ้ยเนาะมันจะไปหาไม่น่ากับป้าไปหาได้พ่อแก่า อ <c oughs> ุนตะุ๊กเนาะสองคำมือหน่วยนทากะนีน่เองเลยเขื่อนไปมา, <c oughs> มา,ากหนัติ๊ก <มา S 1> นี่มนะังเสอเป็นจะเด็กโป้งไปดินน้ำปานดุ้งเกิดยังเงี้ยร <c oughs> ะวังเด้อวันนี้พาลงไปเอาพักนาะ ฮเฮ้ยอ่าไหนเียไปเียเียไปกองอยู่เราอยได้ม่น้เราจะใช้ยาครับแล้วคนน้อยจะเท่าไปว่าไปหาเห็ดน้ำป้าบอหาเห็ดน้ำป้าบอน้า่าาเา โอเคอืมครับองยอืมเอออ่ะโอเคได้พน้องเลยเนาะครับกินเาไปน้ำกับค่อยดะว้า้กินเด้ไปบ้านน้บ้านไหนนตริงไปด้ปุ่ไมม่ไมอย่ากินเลยมต้้อกิน่นั่งไว้ ลูกกูกลอยู่พี่น้องเลยอ้ะโอเคนอกพี่น้องเนาะแวัจันทร์กสคอจกข้ไปชนีก่ม่ามาามาล่ก่นไหมมาล่ป้าล่ลุงก่อนไหมเดี๋ยวออกไปป้าเ่ยกันพอจะออกไปแล้ว่นตามลังด้วนะเออลูขี่ดอพี่น้องเลยลังซนเอ้าเอ้าเเด่เด้ะอันสูางสูรูรุูรุรคนมเสูู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ด้ม้มิ้มา นีนีมโอเคน้องพี่น้องนอากลพี่รอน้องสันนิกรดาูดูดูถ่ายทำบรรยากาศบรรยากาน้ำตเศร้าๆแบบนี้หล่จะได้มือพี่น้องวิชาดีนเล่นเอาลูกน้ำเราจะล้างเค่้างจานปาเือนชานน้อเฮีอนกัะสีพกนีได้พี่น้องแก้มัน้อกับพี่น้องเก็มน้อกับไม้ก็มพี่กับไม้ดูสัตาจนได้ขอขอให้อะไรเนาะขุ้มโมกเองนะ มอคุ้มโมเกลเลยอ่ะอ้ะสายกะอ้ะนอกจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วกับสีผ้าน้องเซอเพ่นออกไปหามอบ่ะมออยู่อยู่คลินิกพื่ออะเนาะอ่อยู่อยู่เมืองเชโนเพี่ออะอ่ากะมีแต่การกาแกงเฮ็ดให้พี่น้องก็ควรจะเศร้าเนาะแต่ซีมุกเท่าอยู่พี่น้องลอาาศน่ดดไปหมื่นมาแไปหมืนมาอยู่เนาะะคือสิต๊ก่เลยนาะ อจังใดกเขามาบปมาส้มได้กจะดื้ก็ได้ก็แช่ใหในเด้อพี่น้องนาิดก็ไ่เก่าจังใดกะก็ได้ก็แช่เนาะสวัสดีนี้เนาะวัจันครับสบายดีน้องเซอร์แลวกัน้องเซอร์เพื่นลาที่น้องสีก่อนเนาะสบายดีสาดีเด้อเยไปเนยไยยเเลยยไล